สวัสดี เอฟ ซี ของ พาต้าเรสซิ่ง ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมการ แต่งรถ New Yaris ATIV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เราก็จะเปิดกับมุมที่ค่อนข้างแปลกตานิดนึงนะครับ ปกติก็จะถ่ายแบบมุมกว้างๆนะครับ วันนี้ก็ จะลองให้แฟนคลับดู มุมหลายๆมุมนะครับผมว่าชุดแต่งของ New Yaris ATIV เนี่ยมีความสวยในมุมต่างๆยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราเปิดประเดิมกับตัว มุมด้านหลังนะครับ กับตัวชุดแต่งของรุ่น Drive หกแปด นะครับ คันนี้เรามาด้วยสีแดงนะครับ สีแดงสด สวยมากนะครับผมงานจริงนี้บอกว่าโคตรสวยนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงคันแรกนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายให้ เอฟ ซี ของ พาสต้าเรสซิ่ง ได้ดูกันอย่างละเอียดนะครับ เราเริ่มจากมุมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวด้านหลังเรา พี่พัตตาจะเอาออกมาถ่ายมุมกว้างๆให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักเกือบเที่ยงนะครับ หล่อจริงๆครับ สีแดง ใครยังไม่เคยเห็นสีแดงหรือใคร ที่ลังเลนะครับ ผมว่าสีแบบจี๊ดๆแบบนี้จะเหมาะกับ รถ Yaris ATIV เราหรือเปล่านะครับ ดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ หล่อจริงๆ มาดูกันใกล้ๆนะครับ คันนี้เราจะใส่ด้วย สี่ชิ้นรอบคันนะครับ แล้วก็เพิ่มสปอยเลอร์หลังเข้ามานะครับ เป็นชุดเต็ม ห้า ชิ้นนะครับ กับราคา ไม่แพงนะครับ เอฟ ซี สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูล กันได้เลยนะครับ ชิ้นหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นการดีไซน์นะครับ ผมที่ด้านหลังมีลักษณะเป็นมีเขี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็มีท่อสเตนเลสแท้นะครับ ส่วนตัวเส้นสีแดง เอฟ ซี เห็นไหมครับ เส้นสีแดงตัวนี้นะครับ เราสามารถระบุได้นะครับ ผมว่าเราจะใส่เส้นแดงหรือเปล่านะครับ ถ้าใส่เส้นแดงเราจะใช้ชื่อแบรนด์ว่า Drive หกแปด นะครับ แต่ถ้ากรณีสเกิร์ตรอบคันนะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับ เส้นแดงนะครับ เพื่อให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถระบุได้นะครับ ผมว่าไม่ใส่เส้นแดงเราก็จะใช้ชื่อรุ่นว่ารุ่น S นะครับ แต่เป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ระบุไม่ให้มันสับสนเวลาเราสั่งสินค้านะครับผม อันนี้จะเป็นตัวปลายท่อสเตนเลสแท้นะครับ เป็นท่อหลอกนะครับ แต่เป็นเลสแท้ ส่วนตรงกลางจะเป็นทับทิมนะครับหล่อๆแบบนี้ มุมด้านหลังนี่คือ ถูกใจช่างมากครับ หล่อมาก แบบนี้นะครับ ส่วนตัวท่อจริงอยู่ยังไงนะครับ เราจะมีปลายท่อสวมให้นะครับผม เป็นท่อดำๆนะครับ สวมท่อให้ แบบนี้ ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับ ดีไซน์สวยๆแบบนี้รุ่น Drive หกแปด นะครับ ถ้าเป็นไม่ใส่เส้นแดงเราจะใช้ชื่อเป็นรุ่น S นะครับ โลโก้จะเป็นตัว S นะครับ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ แล้วจะมีสำหรับตัว Drive หกแปด ท่านใดอยากจะได้ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ request ได้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไป ดู อีกมุมนะครับไป เรามาชมต่อกับมุมกว้างๆกันนะครับผมกับ New Yaris ATIV ตัวใหม่ล่าสุดสีแดงคันนี้นะครับผมมาให้ดูกันชัดๆนะครับว่าสีแดงมีความงดงามแล้วก็สีสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้เพื่อ เอฟ ซี ที่กำลังลังเลนะครับว่า Yaris ATIV ตัวใหม่ล่าสุดสีสดๆแบบนี้ สีแดงสีส้มนะครับ ผลลัพธ์ในการแต่งนะครับ หรือภาพรวมของตัวรถนะครับ จะออกมาประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ เอามาเป็นตัวอย่างให้ชมกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังลังเลในการเลือกสีรถอยู่นะครับ เป็นไงครับ สวยนะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับมุมด้านหน้ากันเลยครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาชมด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับผมกับเวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงๆนะครับผมกับแสงสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับผมที่มีความกลมกล่อมแบบลงตัวสุดๆนะครับผมไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปสำหรับรุ่น Drive หกแปด นะครับ แบบนี้เลย หล่อๆแบบนี้นะครับ ไปชมกันใกล้ๆกันเลยครับ นี่คือส่วนของสเกิร์ตหน้าสำหรับรุ่น Drive หกแปด นะครับผมสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีโลโก้คำว่า Drive หกแปด อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะทำเป็นลักษณะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ มีตะแกรงความสปอร์ตนะครับ เส้นสีแดง นะครับ สีสวยๆแบบนี้นะครับ สีแดงเป็นสีหนึ่งที่ตรงค่อนข้างมากนะครับผมไม่เพี้ยนเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครอยากจะได้สติกเกอร์แบบนี้นะครับ ก็ request ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวสเกิร์ตหน้าก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ เอฟ ซี ของ พาสต้า นะครับผมท่านใดใช้ตัว New Yaris ATIV อยู่นะครับผมดูตัวนี้แล้วก็รู้สึกชอบหรือถูกใจนะครับ อยากจะแต่งสไตล์นี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามพี่พาสต้าได้เลยนะครับ ข้อมูลในการติดต่อจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กับการแต่งรถ New Yaris ATIV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กับรุ่น Drive หกแปด นะครับ หรือถ้าเราไม่เอาสติกเกอร์เส้นแดงนะครับ ก็จะเป็นรุ่น S นะครับ คันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ